โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็เป็นอีกตอนหนึ่งครับของวันนะครับช่วงนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับผมอยู่กับ อาจารย์นะครับคุณครูโรงเรียนบ้านทุ่งบกนะครับถึงในกิจกรรมเลี้ยงน้ำชานะครับทอดประปาสมุนไพรใบกระท่อมในวันนี้นะครับหลายๆท่านครับอาจจะเคยได้ยินชื่อโรงเรียนบ้านทุ่งบกแต่ว่าในรายละเอียดหรือที่ไปที่มานะครับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเป็นอย่างไรนะครับผมว่าน่าจะได้ฟังได้ยินกับ คุณครูเองนะครับเพื่อว่ามีส่วนหนึ่งส่วนใดครับที่ทางคุณครูจะได้สื่อสารกับพวกเรานะครับได้เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะครับอาจารย์ครับให้อาจารย์ได้แนะนำตัวและพูดถึงโรงเรียนทองบกนะครับเพื่อที่จะสื่อสารกับเพื่อนๆของเรานะครับเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูพิมพันธ์จันรมนะคะ ชื่อเล่นก็ชื่อครูส้มค่ะสอนอนุบาลค่ะ อนุบาล2อนุบาล3ค่ะ
ครับ
การโรงเรียนตรงบกก็ มีเด็กจำนวน 43 คนค่ะ แล้วก็ มีคุณครู8 คนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ มีคุณครู8 คนค่ะ ค่ะรักษาการก็คือผอ.สิทธาสามพิมพ์ค่ะ
ข้าราชการครูมีอยู่หนึ่งคนค่ะ คุณครูประเวศศรีมาลา
อืม
แล้วก็พนักงานราชการ สองคนค่ะที่เหลือก็คือลูกจ้างของโรงเรียนค่ะซึ่งต้องหาเงินทุกปี
อืม
เวลางบหมด ซึ่งปีนี้อันจะเป็นการตอดประปาของใบกระท่อม
ครับ
กับเลี้ยงน้ำชาค่ะ
อืมอาจารย์ครับแล้ว เออ พอจะจับใจความได้ว่า มันไม่มีงบประมาณในส่วนนี้ที่จะจ้างบุคลากรครูเข้ามาดูแลนักเรียนถูกไหมครับก็
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยจัดกิจกรรมวันนี้ขึ้น
ค่ะ
นะครับ เออตอนนี้เรามีบุคลากรอยู่8 คนนะครับกับนักเรียน
ค่ะ
43
43 คนค่ะ
อืมนะครับก็โอเคนะครับเด็กมันมีปอได้มากครับอาจารย์
ปอนุบาลค่ะ
เขามีอนุบาล
อนุบาลอยู่
อนุบาลสองคุณโบ
ถึงปอค่ะ
โอ้โหก็มีทุกชั้นเลยเนาะ
ค่ะ มีทุกชั้นค่ะ
ก็มีทุก ครับโอเคอาจารย์ครับ อย่างน้อยเนี่ยผมได้ยินมาจากท่านผู้ใหญ่นะครับได้ให้ข้อมูลมาคร่าวๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณครูในเขาเรียกอัตราจ้างใช่ไหมครับที่อยู่เนี่ยรู้สึกว่าเขาทำงานมาเนี่ยแล้วเขาผูกพันกับโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าเขาอยากอยู่ที่นี่เขาไม่อยากไปที่ไหนนะครับตรงนี้ด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของ ผู้นำชุมชนหรือว่าตัวผู้ใหญ่เองเนี่ยครับได้คุยแล้วเนี่ย ก็มีความมุ่งมั่นที่จะอยากให้ชุมชนเนี่ยหรือโรงเรียนตรงนี้ครับ ยังคงไว้คงอยู่ไว้
ค่ะ
นะครับ ผมอยากให้อาจารย์ได้สื่อสารนิดหนึ่งครับว่าการที่เราระว่างที่ถ้าโรงเรียน มันไม่มีงบประมาณก้อนนี้มันทุกยุบไปกับมันมีโรงเรียนนี้อยู่เนี่ยผลลัพธ์ของชุมชนเนี่ยความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยอาจารย์ว่ามันอันไหนมันดีว่าอย่างไรมันเนี่ยครับผมอยากให้สื่อสารนิดหนึ่งครับ
ก็ตอนนี้ถ้าว่าไม่มีเงินจ้างคุณครูก็จะเลือกคุณครู รวมตั้งรักษาการก็แก่4 คนค่ะ
อืม
คุณครูอันนี้เลือกแก่3 คนเพราะว่าข้าราชการเนี่ยคือคนหนึ่งคนแล้วก็พนักงานราชการเนี่ยคือ เป็นเกตเป็นคนจ้างก็อีก 2 คนค่ะ
อืม ครับ
คือที่เหลือคือก็ต้อง อาตีแยกย้ายอาตีทำงานไหมค่ะอาตีซ่อนไหม
อืม
คือตอนนี้มันก็พ้นกระทบมากสำหรับเด็กๆค่ะ
ครับ
ซึ่งคุณครูก็ไม่กบจันแล้วก็ต้องซ่อนขวบจำขวบจันก็ต้องมีปัญหากับ
อืม
ว่าเด็กนักเรียนเนี่ยคือมันจะ นักสกิดค่ะ
คุณภาพการเรียนการสอนมันก็ดอยลงไปถูกไหม
มันก็ด้อยลงไป
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราอยากให้มีแบบเนี้ยชุมชนต้องการมีแบบเนี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของความตั้งใจของบุคลากรครูนะครับผู้นำใน พื้นที่และรวมไปถึง ผู้ปกครองนะครับก็พยายามที่จะช่วยเหลือกันนะครับในทุกมิติกันอยู่แล้วครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นห่วงอย่างหนึ่งครับอาจารย์ในระยะยาวล่ะครับอาจารย์ถ้าเราทำอยู่แบบเนี้ยครับ กิจกรรมครั้งนี้โอเคมันอาจจะได้
ค่ะเขาทำมาทุกปีค่ะ
ไป
ไม่ยืดค่ะคือทุกๆปีต้องทำแบบนี้ทุกปีค่ะ
ทุกปีค่ะ
ครับ
อาจจะตอนประปาหรือว่าเรียนนำจ้าก็ทุกปีต้องครบรอบปีหรือว่าเงินหมดไม่มีเงินจ้างก็คือต้องทำทุกปีค่ะ
อืม อืมอืมโอเคตีเราทำมาปะเนี่ยอาจารย์กับครั้งเดียวได้แล้วครับนี่
อันนี้เหรอคะ
ครับ
โอเคแล้ว
ไม่ครับเหมือนกันผมเพิ่งมา
อ๋อผมเพิ่งมาอาจารย์ครับ
ทำมานานแล้วอะค่ะ
เพิ่งมาได้ปีค่ะ
อ๋อก็คือโอเคและแต่ละปีเราก็ทำมันนี้ถ้าเกิดว่ามีจากตัวหนึ่งส่วนใดที่เข้ามาเราก็ปีนั้นอาจจะไม่ทำแต่ว่าถ้ามันขาดแคลนหรือมันไม่ได้จริงๆในชุมชนก็จะช่วยกันทำแบบนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะคือจะทำ14 เมษาค่ะของทุกๆปีค่ะ
ครับ
เป็นประจำปีเลยอะค่ะ คือตรวจป้าป๋าหรือว่าเลี้ยงน้ำชาค่ะ
อืม อืมอืมโอเคโอเคครับ ก็นี่เป็น คุณครูนะครับที่อยู่ในโรงเรียนบ้านตุงบกนะครับคุณครูส้มกับคุณครูปี
ยาก
เนี่ยค่ะ
ย่านะครับกับคุณครูปีส้มนะครับที่ผม เชิญทางช่องฐานเข้ามาเนี่ยครับอาจารย์ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะได้เห็นสถานการณ์นะครับอย่างน้อยปริมาณจำนวนนักเรียนนะครับแล้วก็ความตั้งใจของชุมชนที่อยากให้ ยังคงไว้ถึงโรงเรียนนะครับความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยครับเรื่องหนึ่งที่มันเป็นท่านสำคัญเลยคือท่านขององค์ความรู้ฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนเนี่ยคือไม่เพียงแค่สัญลักษณ์ครับแต่มันคือ
ค่ะ
ตัวจริงขององค์ความรู้นะครับที่จะ นุ่นเสริมนะครับให้ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งในมิติของการเรียนการศึกษาตรงนี้ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับไปเตะตาไปตองใจนะครับหน่วยงานหรือบุคคลสำคัญนะครับส่วนหนึ่งส่วนใดก็แล้วแต่ครับเราก็คงจะ สื่อสารนะครับแล้วก็อยากบอกหลายๆท่านว่าเราอยากมีตรงนี้ไว้อยากให้โรงเรียนบ้านทุ่งบอกเนี่ยเป็นหนึ่งในทรัพยากรนั้นทรงคุณค่าของหมู่5ตำบลนาหม้อบุญนะครับแล้วก็ ในชุมชนนะครับคน หลายๆคนนะครับแต่ทุกคนนะครับเราต้องการในตรงนี้อย่างคงไว้ฉะนั้นถ้าเกิดว่านะครับใครมีกำลังนะอาจารย์นะ
ค่ะ
ครับหรือว่ามีบทบาทหน้าที่ที่จะ ประยุงหรือรักษาตรงนี้ไว้เนี่ยเราก็อยากให้มัน มีไว้ในชุมชนของเรา สุดท้ายครับอาจารย์ครับอยากจะให้อาจารย์ทั้งสองฐานเนี่ยได้ฝากได้ถึงท่านผู้ชมนะครับที่ชมเราอยู่นะครับ เห็นเลยครับ
ขอบคุณ
ก็อยากฝากว่า คนไหนนะคะที่มีลูกอยู่ใกล้เคียงก็สามารถพาลูกมาเรียนที่นี่ได้ค่ะแล้วก็คนไหนที่ว่ามี เขาเรียกจิตอะไรนะ จิตอาสา
ครับ
ค่ะ
หรือว่าอยากมาสอน โดยที่ว่าไม่มีค่าตอบแทนในแบบนี้มาได้ค่ะเพราะว่าบางที่ก็คือต้องการครูที่ช่วยดูแลอนุบาลตอนอนุบาลสองโองงั้นมีครูแค่ท่านเดียวค่ะ
มีครูหนึ่งคนค่ะ
คืออยากว่าถ้าว่ามีคนที่ว่าอยากเก็บประสบการณ์ในการสอนนะคะ
ครับ
ค่ะ
อนุบาลนี่กี่มีนักเรียนกี่คนครับ
นักเรียน11คนค่ะ
เรียน 11
สองโมงค่ะ
สองวงค่ะ
สององมีคุณครูหนึ่งคน
หนึ่งคนค่ะ
ค่ะหนึ่งคนค่ะ
อ๋อคุณครูปีร่อม
ค่ะ
คุณครูปีร่อมคนเดียวนะครับ
ค่ะหนึ่งคนค่ะ
อืม
อนุบาลสองก็
โอเค
ถ้าว่าสนใจอยากเก็บประสบการณ์นะคะจิตอาสามีจิตอาสาตรงนี้ก็คือสามารถมาเก็บประสบการณ์ได้ค่ะ
มี
โอเค โอเคนะครับครูปีร่อมล่ะครับอยากฟังอะไรไหม
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะคะ มีลูกหลานก็มาสมัครได้เลยค่ะตอนนี้
ครับ
ก็รับอนุบาลตั้งแต่4 ขวบค่ะ
ครับ
4 ขวบ4 ขวบเป็นต้นไปค่ะ
ตั้งแต่ที่ควบเป็นต้นไปนะครับการมาเรียนที่นี่เนี่ยนอกจากไกลบ้านแล้วเนี่ยเรายังได้เหมือนกับว่า
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งอะครับในการนุ่นเรื่องให้โรงเรียนมันยังคงอยู่อะเพราะว่า
อ่าใช่
ค่ะ
จำนวนของนักเรียนก็มีผลต่อการพิจารณาใช่ไหม
มีผลต่อใช่
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมเนาะนะครับก็ปักกันไว้นะครับผมเองครับอาจารย์ครับเรียกชายได้เลยนะครับถ้าว่า
ค่ะ
งานที่ผมทำอยู่นะครับสามารถช่วยเหลือโรงเรียนได้นะครับพาเด็กนักเรียนไปเที่ยวที่ศูนย์การเรียนรู้ก็ได้นะครับในเรื่องราวของเทคโนโลยีพลังงานทดแทนนะครับจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรอาจารย์ก็นะครับเรียกใช้ได้นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หลายๆส่วนกับที่ผมฝากไปแล้วนะครับก็อยากให้พวกเรานะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับในวันที่คุณครูหลายๆฐานที่อยู่กันเนี่ยด้วยความพยายามนะครับแล้วก็ด้วยความตั้งใจนะครับจริงๆแล้วเนี่ย คุณครูที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้ครับการน้องๆเขา มีความตั้งใจจริงนะครับที่จะอยู่ในพื้นที่พัฒนาพื้นที่นะครับผ่านระบบการศึกษานะครับโดยการส่งต่อ องค์ความรู้นะครับไปยังน้องๆในพื้นที่ฉะนั้นแล้วครับสิ่งดีๆที่ พยายามทำกันในทุกมิติในทุกกลุ่มคนนะครับของชุมชน คนนาหม้อบุญในวันนี้นะครับ หากว่านะครับได้ยินไปตึงตรงไหนนะครับท่านใดที่มีกำลังกว่ากันอีกครั้งนะครับว่า ได้มาช่วยกันนะครับสร้างสรรค์สังคมนะครับสร้างความมั่นคงทางด้านการศึกษาให้กับน้องๆในพื้นที่นะครับสำหรับเทปนี้ครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณครูพี่ส้มกับคุณครูพี่ญานะครับมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมทุกเทปนะครับที่ผมลงไปในพื้นที่ต่างๆนะครับวันนี้คงจะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม